สวัสดี พวกเราทั้งหลาย ที่เป็นพุทธศาสนิกชน คำว่า พุทธศาสนิกชนนั้น ไม่ได้หมายเอาแต่ญาติโยม พระภิกษุสามเณร ก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชน คำว่า พุทธศาสนิกชนนั้นก็หมายความว่าพวกเรา เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าคือใคร เราท่านทั้งหลายที่นับถืออยู่เวลานี้ท่านรู้ไหมว่าพระพุทธเจ้าคือใคร พระพุทธเจ้าก็คือบุคคลเหมือนกันกับพวกเราท่านทั้งหลายนี้ ท่านก็มีบิดาชื่อว่า พระเจ้าสิริสุโธทนะ ท่านก็มีพระราชมารดาชื่อว่านางสิริมหามายา แล้วท่านก็ได้ไปเกิดที่ลุมพินีวัน และท่านก็ได้เป็นกษัตริย์ปกครองไพร่ฟ้าประชาชน และท่านก็ได้ทรงพิจารณาเห็นว่าการที่เรามาเป็นกษัตริย์มัวเมาอยู่เช่นนี้ ก็ทำให้เราต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์จึงพิจารณาเห็นว่าการที่เราอยู่เช่นนี้เราย่อมไม่มีโอกาส ที่จะแก้ให้พ้นจากทุกข์ได้ การที่เราจะแก้ ตนให้พ้นจากทุกข์ได้นั้นได้ไหม พระองค์ก็ทรงอุปมาขึ้นว่า มีมืดก็ยังมีสว่างเป็นเครื่องแก้ มีหนาวก็ยังมีร้อนเป็นเครื่องแก้ เพราะฉะนั้นความเกิดแก่เจ็บตายนี่ก็จะต้องมีสิ่งเป็นเครื่องแก้ได้ แต่เมื่อพระองค์มาพิจารณาว่า เราเป็นถึงมหากษัตริย์ มีภาระธุระมากเช่นนี้ ย่อมยากแก่การที่จะปฏิบัติแก้ความเกิดแก่เจ็บตายได้ ดังนั้นพระองค์จึง ตัดสินใจเสด็จออกบรรพชา การเสด็จออกบรรพชาของพระองค์นั้น ก็โดยมุ่งมั่นหวังเพื่อโมกขธรรม คือทำเป็นเครื่องพ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายนั่นเอง ดังนั้นหลังจากที่พระองค์ได้บรรพชาแล้ว พระองค์ก็มีพระอุตสาหะวิริยะอย่างเยี่ยมยอด พระองค์ต้องไปนอนกับดินกับหญ้าใต้โคนต้นไม้ในถ้ำในภูเขา แสนยากลำบาก แม้ความยากลำบากจะเกิดขึ้นแก่พระองค์มากมายเพียงใดก็ตาม พระองค์ก็ไม่ได้ย่นย่อท้อถอย ตลอดถึงพระองค์ทรงอดอาหารเป็นระยะเวลาอันยาวนานถึงหกปี ร่างกายของพระองค์ก็สุบสิ้นเหลือแต่หนังหุ้มกระดูก ทุกขเวทนาก็เกิดขึ้นแก่พระองค์เหลือกำลัง ถึงอย่างนั้นพระองค์ก็ไม่ได้ทรงคิดว่าจะกลับไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินดังเก่า เอาชีวิตของพระองค์เป็นเดิมพันแล้วก็มุ่งมั่นต่อไป ในที่สุดพระองค์ก็ทรงค้นพบมรรคทั้งแปด คือหนทางกลาง มรรคทั้งแปดนั่นก็คือหนทางพอดี เมื่อพระองค์พบแล้วพระองค์ก็ปฏิบัติตามมรรคทั้งแปดนั้น ให้สำเร็จ พระองค์ก็ได้สามารถกำจัดกิเลสออกไปจากจิตของพระองค์ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า นี่แหละที่เราได้พากันเคารพนับถือท่าน พระองค์นั้นแม้ว่าจะเป็นคนธรรมดา แต่เมื่อพระองค์มาปฏิบัติ ในทางด้านจิตใจแล้ว พระองค์ก็สามารถกำจัดกิเลสออกไปจากจิตของพระองค์ได้ เมื่อกำจัดกิเลสออกไปได้แล้วพระองค์ก็เกิดความบริสุทธิ์ แล้วเมื่อความบริสุทธิ์เกิดขึ้น พระองค์ก็ถือว่าได้ตรัสรู้ พวกเรานับถือพระองค์ท่าน และพระองค์ก็ไม่ได้ทรงหวงธรรมไว้แต่เฉพาะพระองค์เท่านั้น ย่อม ยังจำแนกแจกจ่ายธรรมะของพระองค์นี้ ไปยังปวงชนทั้งหลาย ไม่เลือกว่าคนนั้นจะเป็นคนยากจนเป็นคนมั่งมี เป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นราชามหากษัตริย์เป็นไพร่ฟ้าประชาชนยาจกวณิพก ที่ไหนเมื่อพระองค์พิจารณาเห็นว่า มีนิสัยมีวาสนาแล้ว ก็จะเสด็จไปโปรดให้เขาเหล่านั้น ได้บรรลุมรรคผลธรรมพิเศษ ตามฐานานุรูปที่จะพึงได้ เมื่อพระองค์ปฏิบัติภารกิจอยู่เช่นนี้ ก็ปรากฏขึ้นซึ่งพุทธบริษัทสี่ คือภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา และภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาสิกานี้เอง ที่ได้สืบต่ออายุพระพุทธศาสนา หลังจากที่พระองค์ปรินิพพานแล้ว พุทธบริษัท ก็ได้พากันสืบต่ออายุพระพุทธศาสนามา เป็นเวลา สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ปีคนนี้แล้ว พระธรรม คำสั่งสอนของพระองค์ก็ยังสมบูรณ์บริบูรณ์ อาทิกริยานางงามในเบื้องต้นคือศีล มัชเชกริยานางงามในท่ามกลางคือสมาธิ ปริโยสนะกริยานางงามในที่สุดคือปัญญา ก็ยังผ่องใสบริบูรณ์สมบูรณ์ เราจะปฏิบัติ เราจะมีศรัทธาพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะปฏิบัติ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะศรัทธาก็ย่อมปฏิบัติได้ สามารถที่จะปฏิบัติได้ทุกประการ ไม่มีข้อใดที่จะขาดตกบกพร่อง เมื่อเป็นเช่นนั้น เราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายก็ถือว่าโชคดีแล้ว ที่ได้มาพบคำสอนของพระพุทธเจ้า เพราะว่าสิ่งหาได้ยากนั้นเราก็ได้พบแล้ว อย่างที่พระองค์ทรงแสดงว่า กิจฉังมัจจานชีวิตัง เราจะมีชีวิต ขึ้นมา อยู่จนกระทั่งถึงเวลานี้และปัจจุบันนี้เราก็ผ่านความตายมา แล้ว กิจโฉพุทธานมุปโด การที่จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติบังเกิดขึ้นมาแต่ละครั้งมันก็ยากนัก เราอาจจะไปเกิดในเวลาที่ ไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไร ที่เป็นแก่นสาร เมื่อเจอพระพุทธเจ้าและคำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็สามารถปฏิบัติในสิ่งที่เป็นแก่นสารได้ เพราะฉะนั้น หน้าที่ของพวกเราทั้งหลาย นอกเหนือจากตัวเราจะปฏิบัติตัวเราแล้ว เราก็มีหน้าที่จะรักษาคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าไว้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ต่อไป การที่ มีบางพวก ที่ไม่เข้าใจข้อเท็จจริง ของพระพุทธศาสนา พากันปฏิบัติแย้งหรือพากันปฏิบัติลบหลู่หรือพากันละเลยในการกระทำต่างๆใน ส่วนที่เป็นบรรพชิตก็ตาม ในส่วนที่เป็นคฤหัสถ์ก็ตาม สิ่งเหล่านั้นย่อมไม่เป็นผลดีต่อพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาจึงเปรียบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ต้นไม้ใหญ่นั้นจะเป็นที่อาศัยของหน่วยหมู่สัตว์ ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายก็ได้อาศัย แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นก็มีทั้งยอด มีทั้งกิ่ง มีทั้งใบ มีทั้งเปลือก มีทั้งกระพี้ มีทั้งแก่น มีทั้งราก อังคาพยพของต้นไม้มีความสำคัญด้วยกันหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นกระพี้ ไม่ว่าจะเป็นแก่น ไม่ว่าจะเป็นราก เพราะฉะนั้นในบรรดาผู้ที่มาปฏิบัติในพระพุทธศาสนานี้ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นพระภิกษุหมู่ใดคณะใด ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหมู่ใดคณะใด ก็คือการที่มารวมกันเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ท่านจะเป็นยอดก็เป็นได้ ท่านจะเป็นกิ่งก็เป็นได้ ท่านจะเป็นใบก็เป็นได้ ท่านจะเป็นเปลือกก็เป็นได้ ท่านจะเป็นกระพี้ก็เป็นได้ เป็นแก่นก็เป็นได้ เป็นรากก็เป็นได้ แต่ว่าไม่ต้องคิดว่าข้าพเจ้าเป็นรากนี้ประเสริฐกว่าคนอื่น <coughs> ข้าพเจ้าเป็นยอดฉันประเสริฐกว่าคนอื่น ข้าพเจ้าเป็นแก่น เอ่อฉันประเสริฐกว่าพวกแกนมันพวกขี้กระพี้ อย่างนี้พูดอย่างนั้นก็ไม่ถูก เพราะว่าทุกอย่างอังคาพยพนั้น ต้นไม้มีความสำคัญเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นแก่น ไม่ว่าจะเป็นกระพี้ เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมผู้ที่รักษาพระพุทธศาสนาจงพากันวางตัวเป็นกลาง แล้วก็มองดูความจริง ว่าเราจะทำอย่างไร เราถึงจะได้ประโยชน์จากพระพุทธศาสนา เราจะทำอย่างไรถึงจะช่วยกันรักษาพระพุทธศาสนา สวัสดี
สาธุ